ยะขิ่นพรานสาวมือพระกาฬ ประพันธ์โดย ร.รัตติกาล หมู่บ้านแม่แลคีในยามเช้า เสียงนกกาเหว่าขับขานอยู่บนยอดไม้ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายของเดือนตุลาคม ชาวบ้านต่างก็ตื่นขึ้นมากันแต่เช้า เพราะเดือนนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของไร่ ยังไม่ทันจะสาย ก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งมาอย่างขวัญกระเจิง พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าล้อแจ แย่แล้วแย่แล้ว มีคนนอนเลือดโชกอยู่ทางไร่ มันนอนอยู่ข้างทาง ไม่รู้ว่าตายหรือยัง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวสิไอ้จองกา เอ็งเนี่ยค่อยๆพูดสิวะ ข้าฟังไม่ได้สับเลยเนี่ย แต่ทว่าหญิงสาวที่นอนลืมตาอยู่ในห้อง ดีดตัวลุกขึ้น พร้อมกับคว้าปืนแรมิงตันคู่ใจออกมา จองกา เอ็งพาข้าไปเดี๋ยวนี้ พ่ออยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวข้ามานะ ว่าแล้วก็วิ่งตามจองกาออกไป ยะขิน บุตรสาวคนเดียวของพ่อเฒ่าล้อแจ ที่มีความโดดเด่น พร้อมที่จะเป็นผู้นำของหมู่บ้านรุ่นต่อไป ทั้งเก่งสารพัด ทั้งวิชาพราน และคาถาอาคม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เธอเรียนมาจากความฝันล้วนๆ โดยมีอาจารย์ครูพรานของเธอ มาสอนตั้งแต่เธออายุ2 ขวบ จวบจนเวลานี้เป็นสาวงามสะพรั่งในวัย 23 สำหรับชาวชนเผ่านั้นถือว่าอายุมากแล้ว เมื่อมาถึงก็เห็นคนกำลังมุงดูอยู่นับสิบคน เพราะกำลังจะไปไร่ทำงานของตน ไหน ขอข้าดูหน่อยสิ เธอตรงเข้าไป คลำชีพจรที่คอของชายหนุ่มทันที ยังไม่ตายนี่ แต่ก็อาการหนักอยู่นะ ดูรอยแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นไปได้เลยนะยะคิน ข้าว่าคงจะเป็นไอ้ลายแน่ๆ ชาวบ้านคนหนึ่งว่า ใช่แล้วใช่แล้ว นั่นไง รอยมันใหญ่กะลาจะครอบไม่มิดอยู่แล้วนั่นน่ะ แล้วแบบนี้หมู่บ้านเราก็ตกอยู่ในอันตรายนะสิ เอาล่ะ ใจเย็นก่อนสิ เรื่องเสือไว้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ที่จะจัดการกับมัน แต่ตอนนี้ข้าว่าขอแรงพวกผู้ชายช่วยพาคนเจ็บไปส่งที่บ้านข้าทีนะ แล้วพวกเอ็งก็กลับเข้าบ้านกันก่อนล่ะ ช้าลงอีก 2-3 วัน มันก็คงยังไม่เสียหายหรอกนะ ทุกคนรีบทำตามที่หญิงสาวบอกทันที เพราะทุกคนรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น และเชื่อว่ายักษ์ขินจะจัดการเรื่องนี้ได้ เมื่อมาถึงเรือนก็วางชายแปลกหน้าลงที่แคร่ ก่อนที่เธอจะใช้ไอ้จองกาไปต้มน้ำ เพราะทั้งสองอยู่วัยเดียวกัน ไอ้จองกา เอ็งน่ะไปต้มน้ำให้ข้าที ข้าจะล้างแผลให้ไอ้หนุ่มแปลกหน้านี่หน่อย ไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหนกัน ถึงได้โดนเสือตะปบมาแบบนี้ จองการีบไปจัดการตามที่ยะขินบอกทันที พ่อเฒ่าลอแจมายืนดูลูกสาว ที่กำลังปลดกระดุมเสื้อให้มัน
ข้าว่า ไอ้หนุ่มนี่มันจะต้องเป็นพรานบ้านใดบ้านหนึ่งแหละ ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวของมันแล้ว
แต่ว่าที่มันนอนอยู่น่ะ ไม่ปรากฏอาวุธเลยนะพ่อ แต่ข้าก็อดนึกแปลกใจไม่ได้เหมือนกันว่า ทำไมรอบๆตัวมันน่ะ มีรอยเสือย่ำเต็มไปหมด แต่มันกลับไม่ถูกเสือกิน
ก็นั่นนะสิ มันน่าแปลกอย่างที่เอ็งว่าจริงๆนั่นแหละ
พ่อเฒ่าขยิบตาให้บุตรสาว ก่อนที่จะหันหลังเดินจากไป
ข้าจะไปดูไอ้จอกา มันต้มน้ำก่อนว่าได้หรือยัง ปล่อยนอนแบบนี้สักเดี๋ยวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ว่าแล้วก็เดินตามหลังพ่อมา
ยักษ์ขินเอ้ย เอ็งจะต้องทำเขตอาคมล้อมรอบแค่นั้นเอาไว้ อย่างน้อยถ้ามันเป็นเสือเป็นสาง มันก็จะได้ออกจากเขตอาคมไม่ได้
พ่อหมายความว่ายังไง พ่อกำลังสงสัยว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นเสือสมิงใช่ไหม
มันก็ผิดวิสัยคนเดินป่า ไม่มีปืน ไม่มีอาวุธ ยังไม่พอ เสือวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวมันแท้ๆ แต่ไม่กัดมันเลย มันน่าแปลกไหมล่ะ
แย่แล้ว ข้าชักศึกเข้าบ้านเสร็จแล้วเหรอเนี่ย หญิงสาวรีบทำตามที่บิดาบอกทันที แต่ในขณะที่เธอกำลังเดินไปที่แคร่นั้น เจ้าจองกาก็ยกกะละมังใส่น้ำร้อนเข้ามาพอดี ทันทีที่มันวางน้ำร้อนลง ชายที่นอนหมดสติ มันทะลึ่งพรวดลุกขึ้นมา งับเข้าที่คอของจองกา กระชากจนหลอดลมขาด ก่อนที่จะลากซากของเจ้าจองกาออกไปยะขินกระโจนเข้าคว้าปืนที่ตกลงมาจากแคร่ วิ่งตามไป แต่เธอยังไม่สามารถจะยิงมันได้ในตอนนี้ เพราะเกรงว่าจะโดนชาวบ้าน แต่เมื่อพ้นไปจากเรือนของชาวบ้านแล้ว เธอจึงลั่นกระสุนตามหลังมันไปทันที เสียงปืนเรมิงตัน 870 ของยักษ์ขินที่ปล่อยออกมาถึง3นัด ยังคงเหลือกระสุนอีก5นัด ข้อดีของปืนลูกซองรุ่นนี้ก็คือ จุกระสุนได้มาก เหล่าพรานและนักนิยมไพรมักจะใช้กัน และยังคงเป็นที่นิยมมาอย่างต่อเนื่อง กระสุนธรรมดา ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ แค่ทำให้เจ็บจุกไปเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเหยื่อจะเป็นตัวถ่วง มันจึงทิ้งซากของจองกาไว้ และวิ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว ยักษ์ขินลังเลว่าตามมันไป หรือจะพาร่างของจองกากลับเข้าหมู่บ้านก่อนดี แล้วเธอก็ตัดสินใจ พาร่างของจองกาไปให้พ่อเฒ่าละแจ เพื่อช่วยลูกเมียมันจัดการกับเรื่องศพ
ยาคิน นั่นลูกกำลังจะไปไหนกันนั่น
เมื่อเห็นลูกสาวเตรียมข้าวของทั้งๆที่รู้ว่า เธอกำลังจะไปไหน แต่ก็ยังอดที่จะถามไม่ได้ ข้าก็จะออกตามล่าสมิงนั่นน่ะสิพ่อ ไอ้จองการน่ะ มันตายก็เพราะข้า ถ้าข้าไม่ได้จัดการมัน ข้านอนตายตาไม่หลับแน่ ฝากพ่อจัดการเรื่องศพ แล้วก็ช่วยเหลือลูกเมียมันด้วยนะ ถ้าพวกมันกลัวก็ให้พามาอยู่กับเราที่นี่
ระวังตัวด้วยนะยะขิน พ่อกับชาวบ้านก็มีแต่เองเป็นที่พึ่งเดียวเท่านั้นเอง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะข้าจะไม่ประมาท และก็จะจัดการกับมันให้จงได้ เมื่อเตรียมข้าวของแล้ว เธอก็แบกเป้ เดินเข้าป่า พร้อมเครื่องกระสุนในย่าม และปืนคู่ใจของเธอ เดินลงจากเรือนไป มุ่งหน้าตรงไปยังชายป่า ที่เจ้าสมิงร้ายวิ่งหายไป ร่องรอยของการวิ่งไปของมัน ยังคงมีให้เห็น ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าฝนก็ตาม เพราะช่วงเวลานี้ยังไม่มีใครที่จะกล้าเดินป่า จึงไม่มีรอยเหยียบย่ำทับรอยมัน เธอตามรอยมันมาจนถึงหุบห้วยลึก ที่เวลานี้เหลือเพียงดินที่อ่อนนุ่มเท่านั้น จึงเป็นรอยเท้าของมันได้อย่างชัดเจน ก่อนที่รอยเท้าเสือนั้นจะเป็นรอยเท้าคนย่ำต่อไป แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอแปลกใจ เพราะรู้อยู่แล้วว่า เมื่อข้ามหุบนั้นไป ก็ได้กลิ่นซากเน่า ที่เธอรู้ดีว่ามันคือซากของมนุษย์ เพราะมีกลิ่นที่แปลกไปจากซากสัตว์ทั่วไปมาก แล้วก็เป็นจริงดังคาด เมื่อฝูงแมลงวันตอมหึง ซากที่ปรากฏแก่สายตานั้นกำลังอืดเต็มที่ หากวันเวลาผ่านไป ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการย่อยสลาย กลับคืนสู่ธาตุ ยักขินพิจารณาดู เสื้อผ้ากับรองเท้า เธอก็จำได้ทันที ถึงแม้ว่ามันจะขาดวิ่นและเปิดไปด้วยเลือด แต่มันก็ยังคงเหลือเค้าโครงเดิม ที่แท้มันก็กินเอง มันถึงได้แปลงร่างเป็นเอง ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเองน่ะเป็นใคร แต่ข้าขอให้ร่างของเองเป็นเหยื่อล่อให้กับมันมาเข้าซากก็แล้วกันนะ หลังจากที่ข้าสังหารมันแล้ว ข้าจะช่วยเผาเองเป็นการตอบแทน ว่าแล้วเวลานี้ก็ยังไม่มืดค่ำ เธอจึงมองหาสถานที่ที่พอจะซ่อนตัวได้ เพราะไม่อยากจะตัดไม้ให้ยุ่งยาก มีดเดินป่าอันใหม่ที่เก็บเงินซื้อกว่าจะได้ ต้องใช้เวลาหลายเดือน แต่มันก็คมสมกับราคาที่ต้องจ่ายไป เธอใช้เวลาตัดหนามและกิ่งไม้เล็กๆ พอที่จะซุกตัวเข้าไปได้ จัดที่ด้านในให้พอเป็นช่องใหญ่ พอที่จะขยับกายได้บ้าง จะได้ไม่เมื่อยจนเกินไป ด้วยเพราะอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงจากซากมากนัก ทำให้กลิ่นค่อนข้างจะรบกวน ยามเมื่อสายลมพัดมา แสงสุดท้ายใกล้จะลับไปทุกที พรานสาวอดทนต่อสู้กับความเมื่อยขบ ทันใดนั้นเสียงป่าก็เงียบลง พร้อมกับความดำมืดที่ฉาบทาผืนป่า บัดนี้ในรังเพลิงของเรมิตันของเธอ ได้บรรจุกระสุนอาคมไว้8 นัด และไม่ลืมบริกรรมคาถาเสกเป่าลงไป ที่ปืนด้วยอีกครั้ง บัดนี้เธอใช้สติสดับฟังเสียงที่ผิดปกติที่เข้ามา แต่ทุกอย่างยังไร้ซึ่งความเคลื่อนไหว ก่อนที่เธอจะซุกตัวอยู่ในกอไผ่ ซึ่งก็ถือว่าปลอดภัยเกือบจะ 100% โดยที่ไม่ต้องระวัง บัดนี้มันก็คงยังดูเชิงอยู่ว่ามนุษย์ที่ซุกซ่อนตัวอยู่นั้นอยู่ณที่แห่งใด เพราะมันได้กลิ่นอากาศโดยรอบมันบีบรัดชวนให้อึดอัด พระจันทร์ในคืนเดือนหงายเริ่มส่งแสงนวล ส่งลอดต้นไม้ใบบังลงมา เห็นกิ่งก้านเป็นเงาสลัว มองดูไม่ผิดไปจากมีปีศาจที่มันจะคว้าตัวใครก็ตามที่เดินผ่านมา แต่มันจะไม่ง่ายเลย ถ้าจะเป็นที่ก่อไผ่สีสุกน้ำกอนี้ เพียงไม่นานกลิ่นสาบเริ่มโชยเข้ามาเตะจมูก พร้อมกับเสียงย่ำเดินของสัตว์สองเท้า ที่มุ่งหน้ามาทางซาก กลิ่นของมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และร่างหนึ่งก็เดินใกล้เข้ามา แต่ร่างที่ใกล้เข้ามานั้นทำเอายักษ์ขินถึงกับสะดุ้งโหยง นั่นมันจองกานี่นา ก็มันตายไปแล้วนี่ ใช่สิ ไอ้จองกามันตายไปแล้ว มันโดนสมิงกัดตาย ก็คงจะเป็นธรรมดา ที่มันจะอยู่ในร่างจำแลงเป็นไอ้จองกาได้ ร่างนั้นเดินตรงเข้ามาที่ซาก ก่อนที่จะก้มลง หัวมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และร่างของมันตอนนี้ได้มีขนขึ้นตามลำตัว มองเห็นแต่ไกลว่าเป็นลายเสือ ถึงไม่เห็นสีของมันชัดๆก็ตาม เพราะแสงจันทร์ส่องเพียงแค่สลัวรางเท่านั้น มันก้มลงกัดกินซาก โดยที่หันหน้ามาทางพรานสาว นับว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะ ถ้าเธอจะลั่นไกสังหาร เสียงกัดฉีกและเสียงเคี้ยว ผสมกลิ่นซากเน่าที่โชยมา มันทำให้เธอรู้สึกสะอิดสะเอียน ยาขินประทับปืนขึ้นซอกไหล่ มือสอดเข้าไปในโกรงไก เตรียมสังหาร เมื่อมันเงยหน้าขึ้นมา เธอลั่นไกออกไปทันที สมิงร้ายมันก็ไวพอกระโจนตัวขึ้นหลบ ทำให้กระสุนปืนโดนเข้าที่ขาด้านในของมันเท่านั้น ร่างใหญ่หล่นไป ทับซากที่นอนอยู่ ก่อนที่มันจะดีดตัวลุกขึ้น ยาขินก็ปล่อยกระสุนออกไปอีก2 นัด กระสุนโดนเข้าที่ลำตัวของมัน มันร้องด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว พร้อมกับกระเด็นกลิ้งไปหลายตลบ เธอรอให้มันเป็นเป้านิ่งก่อน ถึงจะยิงออกไป แต่แล้วเมื่อมันลุกขึ้นได้ ก็วิ่งหายไปในความมืดอย่างน่าเสียดาย มันได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้น ถ้าเธอคิดจะตามไปตอนนี้ก็คงจะได้ แต่เมื่อมันเป็นเสือบาดเจ็บ เสือลำบาก มันอาจจะดักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง คอยจัดการเธอก็เป็นไปได้ เรื่องอะไร เธอจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเสือจนตรอก ไหนๆเธอก็รับปากกับซากแล้วว่าจะเผาซากให้ เธอก็ต้องทำตามคำพูด แล้วพรุ่งนี้ค่อยตามรอยเลือดของมันไป เธออดทนอยู่กับกลิ่นจนถึงเช้า เมื่อเสียงไก่ป่าขันมาเซ็งแซ่ เธอจึงค่อยๆยักแย่ยักยัน เพื่อออกจากกอไผ่ โดยที่ทิ้งสัมภาระไว้ที่ข้างๆกอไผ่ เพราะต้องออกไปหาฟืน ในมือถือมีดกับปืนและไฟฉายเท่านั้น เอ็งไม่ต้องตามข้าไปหรอกนะ อยู่เฝ้าซากแล้วก็ของข้าที่นี่นั่นแหละ เธอหายไปไม่นานก็กลับมา พร้อมกับแบกไม้ใหญ่นำมาวางข้างๆซาก แล้วไปเก็บกาบไผ่สีสุกที่หล่นอยู่เกลื่อน มาวางบนซากของมัน แล้ววางทับด้วยฟืนที่เธอเก็บมา ก่อนที่จะจุดไฟเผา นี่ข้าก็คงต้องเฝ้าเอ็ง จนกว่าเอ็งจะไหม้หมดสินะ เวรกรรมของข้าจริงๆ เป็นใครก็ไม่รู้ ข้าก็ไม่รู้จัก ลูกผัวก็ไม่ใช่ ยังต้องมาเฝ้าเอ็งอีก เผาเสร็จก็คงต้องฝังกระดูกให้เอ็งอีกละสิท่า บ่นไปอย่างนั้นทำลายความเงียบ ทันใดนั้น ร่างสลัวรางของใครบางคนก็เดินออกมา ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆทางด้านหลังของยะขิน
ข้าขอบใจเอ็งมากนะ ข้าน่ะเป็นคนกะเหรี่ยงที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับไอ้เสือผีนั่นแหละ นอกจากจะรู้จักแล้วก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย มันโกรธข้าที่ข้าตักเตือนไม่ให้มันน่ะไปเรียนวิชาเสือสมิง แต่ข้าไม่นึกเลยว่ามันจะเรียนจนสำเร็จ แล้วเมื่อ2 วันก่อนเนี้ยมันได้มาชวนข้าเข้ามานั่งห้าง แต่ยังไม่ทันจะทำห้าง มันก็กินข้า
แล้วเอ็งน่ะอยู่หมู่บ้านไหนกันล่ะ
เอ็งตามรอยเลือดไป เอ็งก็เจอแล้วล่ะ สามารถจัดการมันได้ ข้าขอบใจเอ็งมาก แก้แค้นให้ข้าด้วยนะ
กล่าวจบ ร่างนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาพรานสาว ถึงจะเก่ง แต่ว่ากลัวผีไหม ก็กลัว กลัวตามๆกันมานั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะมีวิชาอาคม แต่ถ้าเห็นตัวเป็นๆว่าเป็นผี เธอก็กลัวอยู่ดี หลังจากที่เผาและฝังกระดูกให้กับศพหนุ่มกะเหรี่ยงแล้ว จึงได้ออกเดินทางจากที่นั่น เพื่อไปหาอาหารกินแบบง่ายๆ ก่อนที่จะเดินตามรอยเลือดไป ดูท่าแล้วมันคงจะเจ็บหนัก เพราะรอยเลือดที่หยดไปนั้นไม่น้อย แต่ระยะทางที่มันเดินก็ไปได้ไกล เดินขึ้นเนินลงหุบไปหลายๆรอบ แล้วก็มาหยุดอยู่บนเนิน มองลงไปก็เห็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่มองเห็นอยู่ลิบๆ คงจะเป็นหมู่บ้านนี้สินะ เธอคิดก่อนที่จะพักเหนื่อย กินน้ำกินข้าวเสร็จแล้ว ก็เดินเข้าไปในหมู่บ้าน ถึงแม้ว่าเวลานี้จะเป็นช่วงบ่าย เกือบจะเย็นแล้ว ในหมู่บ้านค่อนข้างจะเงียบสงัด แทบจะไม่มีผู้คนให้เห็น เสียงหมาเห่ากันโชก พร้อมกับเสียงร้องเรียกของพรานสาว แต่ไม่มีใครขานรับหรือตอบกลับมา เธอจึงได้เดินตามรอยเลือดไป และไปหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง ที่ดูจะหลังใหญ่กว่าหลังอื่นๆ น่าจะเป็นบ้านนายบ้าน เธอจึงได้ร้องเรียกอยู่ตรงหน้าบันได มีใครอยู่ไหม ข้าตามรอยเสือมา มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เพียงชั่วครู่ประตูก็เปิดผางออก ร่างหญิงสูงวัยหน้าตาดุดัน ดวงตาแข็งกร้าวผิดมนุษย์ปกติ เปิดประตูออกมา โอมือชอเปอร์แม่เฒ่า ข้าตามรอยเสือสมิงมา แล้วก็ยิงมันได้รับบาดเจ็บ เห็นรอยเลือดของมันน่ะ ขึ้นเรือนแม่เฒ่าไป
เหลวไหล เจ้าไปซะ ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าน่ะไม่เตือน
ทำไม หรือว่าเจ้ามีอะไรซ่อนอยู่อย่างนั้นหรือ ลูกชายเจ้าเป็นเสือสมิงใช่ไหมล่ะ สิ้นเสียงของยาคิน แม่เฒ่าที่ยืนอยู่บนกระไดเรือน ก็กระโจนลงมาพร้อมกับเสียงโฮก เผยตัวออกมาแล้วหรือ ที่แท้ก็เป็นเสือทั้งแม่ทั้งลูกนี่เอง พรานสาวหันไปเบนกระบอกปืนเข้าใส่ ก่อนที่จะปล่อยกระสุนออกไปสองนัด เสียงปืนกับเสียงเสือดังสะท้านป่า เสือแม่เฒ่าก็ปราดเปรียวว่องไว กระโดดหลบคมกระสุนได้ทันที พร้อมกับกระโจนเข้าใส่ยาคิน พรานสาวกระเหรี่ยงฟาดด้วยพานท้ายปืน จนร่างของสมิงแม่เฒ่ากระเด็นไป แล้วหันปากกระบอกปืนเข้าใส่อีกครั้ง ปล่อยกระสุนออกไปอีกสองนัดติดๆกัน เสียงร้องโฮกด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับเลือดพุ่งทะลักออกมา นางเสือเฒ่าวิ่งหนีเข้าไปในป่า เพื่อหลอกล่อให้ยะขินตามนางไป ลูกชายของแกจะได้ปลอดภัยและหนีไปได้ทัน ส่วนคนที่อยู่ในร่างเสือที่อยู่บนเรือนนั้น ถึงจะเจ็บปางตาย แต่เมื่อเห็นว่าแม่ของมันได้รับบาดเจ็บ มันจึงกระโจนลงจากเรือน แล้วก็วิ่งตามไป ขณะนี้ยะขินตกอยู่ในกึ่งกลางของสมิงทั้งสอง ด้านหลังสมิงร้ายตัวลูก วิ่งตามเธอมาเกือบทัน พรานสาวก็กระโจนขึ้นต้นไม้ด้วยวิชาลิงลม เมื่อได้ที่มั่นแล้ว เหมาะแก่การซุ่มยิง ทันทีที่เสือตัวนั้นร้องคำรามลั่น แต่มันก็ไม่อาจจะวิ่งได้เร็ว เพราะมันเองก็บาดเจ็บ ยาขินปล่อยกระสุนนัดพิฆาตนั้นเข้าที่หัวของมันทันที เสียงของมันร้องโฮก พร้อมกับสำลักลิ่มเลือด ร่างนั้นนอนตีแปลงอยู่เพียงครู่ก็แน่นิ่งไป
ใส่ส่งใส่ส่งลูกแม่ แก ฆ่าลูกกูทำไม ฆ่าลูกกูทำไม
เมื่อรู้ว่าลูกเสียท่าให้กับนางพราน แล้วมันก็กรีดร้องแล้ววิ่งมาอย่างดุร้าย เมื่อคืนร่างเป็นคนแล้วก็บริกรรมคาถา พลันก็ได้มีตะขาบตัวใหญ่เท่ากับแขน พุ่งออกมาจากปากของมัน กระสุนปืนที่อยู่ในลำกล้องเหลือเพียงแค่3 นัด ยักขินส่งออกไป เมื่อมันปะทะกับตะขาบจำแลง มันก็แตกกระจายกลายเป็นอากาศธาตุไป จนกระทั่งตอนนี้กระสุนปืนทั้ง3 นัดที่เหลืออยู่ได้หมดลงแล้ว สร้างความยินดีให้กับยายเฒ่าสมิงอย่างมาก
<laughs> ในที่สุดกระสุนมึงก็หมด มึงต้องตาย
สิ้นเสียงมันก็กระโจนเข้ามาหายะขินที่อยู่บนคาคบไม้ เธอตวัดปืนขึ้นบ่าทางด้านหลัง พร้อมกับกระชากเจ้าโอโอบักออกมาจากเอว กระสุนจาก9 มม.วิ่งเข้าไปเจาะที่กะโหลกของมันถึง3 นัด ไม่มีแม้เสียงกรีดร้อง เมื่อร่างมันล้มลง ควันสีเขียวโพยพุ่งออกจากร่างอย่างรวดเร็ว แย่แล้ว มันกำลังจะหาร่างใหม่ เวลานี้ ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา หลังจากแสงตะวันลับขอบฟ้า ถ้ามันได้ร่างใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ ถ้ารู้ว่าตัวไหนก็คงจะดี แต่ถ้าไม่รู้ตัวแล้วก็ว่ามันเป็นตัวอะไร เราก็คงเสียเวลาไม่น้อยเลย ที่ต้องออกตามหามันอีก ว่าแล้วเธอก็กระโจนจากกิ่งนั้นไปยังต้นอื่นๆเรื่อยๆ ไล่หลังมันไปติดๆ ทันใดนั้น วิญญาณร้ายก็ไปเจอเข้ากับฝูงค่าง มันจึงกระโจนหายเข้าไปยังใจกลางของฝูง โดยที่ยักขินไม่รู้เลยว่ามันคือตัวไหนกันแน่ เพราะฝูงค่างทั้งฝูงดูจะเหมือนเหมือนกันไปหมด และตัวของมันก็สีดำกลมกลืนกับความมืด เป็นโอกาสให้นางสมิงเฒ่า แล้วก็จ่าฝูงก่อนที่จะกระโดดหายลับไปด้วยความรวดเร็ว การกระโจนจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง เพียงไม่นาน มันก็มาถึงหมู่บ้านแม่ลาคี บัดนี้มันมาเกาะอยู่ต้นไม้ที่บ้านของยักขินเพื่อรอจังหวะ พลันก็ได้มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น และเรียกเธอ
เร็วเข้าเถอะยะขิน แย่แล้วล่ะเอง รีบกลับบ้านเถอะนางสมิงข้างตัวนี้ มันไปถึงบ้านของเองแล้ว ระวังพ่อเฒ่าเลาะแจของเองให้ดี
ตายแล้วอาจารย์ มันไปถึงบ้านข้าแล้วเหรอ อาจารย์ได้โปรดช่วยพ่อข้าด้วยเถิด
เองรีบกลับไปสิวะ
โธ่ ข้าจะไปถึงเร็วทันมันได้ยังไงกันล่ะอาจารย์
เฮ้ย เอ็งนี่พอถึงเวลาหน้าสิวหน้าขวาน เอ็งกลับลืมซะงั้นว่าตัวเองน่ะจำแลงร่างเป็นเสือดำได้นี่ว่า เอ็งก็เป็นเสือดำแล้วก็วิ่งไปสิวะ
อ้าวใช่เลยอาจารย์ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ ว่าแล้วเธอก็กระโจนลงจากต้นไม้ด้วยร่างของเสือดำแล้ววิ่งไปอย่างรวดเร็วจนเวลาใกล้ๆสางพ่อเฒ่าเลาะแจลุกขึ้นมาเพื่อถ่ายเบาตามประสาคนชราที่ตื่นแต่เช้า แต่แล้วก็ได้มีค่างตาแดงกระโจนลงมาจากต้นจำปามันหมายจะงับเข้าที่คอของพ่อเฒ่าสมิงดำยักขินก็มาถึงพอดีมันกระโจนตัดหน้าแล้วสัตว์สองสายพันธุ์ทั้งขบทั้งกัด พ่อเฒ่าเราะแจตกใจสุดขีดเป็นลมล้มหงายเมื่ออาจารย์ของยักขินเห็นก็พุ่งวาบเข้ามาสิงร่างของพ่อเฒ่าได้ทัน แทนที่แกจะล้มหัวฟาดพื้นกลับทำให้พ่อเฒ่าสามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งแกบริกรรมคาถาแล้วเป่ามนต์ออกไปเพื่อที่จะช่วยลูกศิษย์แต่ถึงไม่ช่วยยักขินก็เอาชนะนางสมิงข้างได้อย่างสบายๆอยู่แล้วแต่ทว่าที่แกช่วยเพราะอยากให้จัดการมันให้เร็วๆเท่านั้นเองเส้นสายสีเขียวที่โพยพุ่งออกจากปากตรงเข้ารัดร่างของมันจนขยับเขยื้อนไม่ได้
ปล่อย ปล่อยข้าสิวะ พวกเอ็งสองคนลุมข้าหมาหมู่ชัดๆเก่งจริงก็ตัวต่อตัวสิวะ เออศิษย์ข้าเก่งจริงแต่ไม่จำเป็นจะต้องตัวต่อตัวกับเอ็งหรอกนางสมิงเจ้าเล่ห์ <laughs> อยากคิดเอากระบอกไม้ไผ่มาให้อาจารย์ทีสิ
ได้เลยจ้ะอาจารย์อันนี้ ว่าพลางก็ล้วงเอากระบอกไม้ไผ่แต่ไม่ได้เป็นกระบอกธรรมดาเพราะตลอดแนวของกระบอกได้จานอักขระเลขยันต์เอาไว้เมื่อรับมันมาจากศิษย์แล้วจากนั้นก็เริ่มบริกรรมคาถาเรียกวิญญาณของนางสมิงเฒ่าเข้าไปในกระบอกไม้มันกรีดร้องออกมาเป็นทั้งเสียงมนุษย์และเสียงคำรามของเสือเมื่อพ่อเฒ่าปิดฝาด้วยผ้ายันเสียงมันก็เงียบลง ขอบคุณขอบคุณอาจารย์มากเลยนะว่าแต่อาจารย์น่ะเข้าไปอยู่ในร่างของพ่อข้าตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็พ่อเอ็งน่ะใจเสาะชิบเป๋งถึงกับเป็นลมไปโชคดีที่ข้าพุ่งเข้ามารับไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นป่านนี้คงหัวฟาดพื้นตายไปแล้วล่ะ
โธ่พ่อขอบคุณอาจารย์มากที่เข้ามาช่วยพ่อข้านะ
เออ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เอ็งเอาวิญญาณของนางสมิงเฒ่านี้ไปเผาไฟซะ เท่านี้มันก็ตายแล้ว ไอ้ชั่ว ไอ้ใจบาป พวกเอ็งทำไมใจร้ายนักวะ ฆ่าลูกข้ายังไม่พอ ยังจะเผาข้าอีก ที่พวกเอ็งล่ะ กินชาวบ้านชาวช่องเขา พวกเขาก็มีพ่อมีแม่ มีลูกกันทั้งนั้น พวกเอ็งไม่ใจร้ายกว่าหรือยังไงวะ ไม่ต้องไปฟังมันยะขิน
อาจารย์ส่งกระบอกไม้คืนให้เธอ เธอรับมันมาก่อนที่จะนำมาวางกับพื้น แล้วใช้ไฟจากเตโชกสิณแผดเผาไปยังกระบอกไม้ เสียงร้องคำรามลั่นของเสือและเสียงกรีดร้องของหญิงชราดังสะท้านไปทั้งหมู่บ้าน ทำเอาทุกคนถึงกับต้องเอามือมาปิดหูด้วยความกลัว จนกระทั่งรุ่งสาง เหตุการณ์เป็นปกติ อาจารย์ก็คืนร่างให้พ่อเฒ่าล้อแจแล้ว เสียงตีเกราะเคราะห์ไม้ได้ดังขึ้น จังหวะที่ตีไม่ได้กระชั้นรัวเร็วเหมือนตอนเกิดเรื่องร้าย
วันนี้ข้าจะเรียกพวกเอ็งมาประชุม เพื่อที่จะได้บอกกล่าวให้รับรู้กันทั่วหน้าว่า ให้พวกเอ็งทุกคนไปทำมาหากินกันได้ตามปกติ ใครจะเก็บเกี่ยวข้าวก็ไปได้ เพราะว่ายักขินลูกสาวของข้าสังหารสมิงกินคนสองแม่ลูกได้แล้ว และข้าขอสละตำแหน่งหัวหน้าบ้านให้กับลูกสาวของข้ารับช่วงดูแลพวกเอ็งต่อไป จะมีใครขัดข้องไหม
เสียงปรบมือเกรียวกราวด้วยความดีใจที่จะได้มีนายบ้านคนใหม่ ที่ดูแลพวกตนได้ ส่วนเมียของไอ้จองกา ยักขินได้มอบเงินให้จำนวนหนึ่ง และรับเอาลูกสาวของมันมาเป็นบุตรบุญธรรม โดยที่ไม่ได้พรากมันออกจากอกแม่ แต่เธอให้การอุปการะเลี้ยงดูในเรื่องของอุปโภคบริโภค นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านแม่แลคีก็อยู่กันอย่างมีความสงบสุข